ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ การผูกเปนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ได้ ริมทะเลนะครับแต่ว่า <coughs> เป็น บรรยากาศที่ลมแรงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผูกเป อ่ะเปไม่ไม่น่าห่วงนะครับเปยังไงก็ผูกกับต้นไม้ไม่ปลิวไปไหนแล้วคราวนี้ จะเหลือฟายชีทนะครับฟายชีทหรือ tarp เนาะเราจะแก้ไขยังไงถ้าลมแรงๆอย่างนี้กับ สมอเปที่เราพกกันนะครับจะเป็นสมออลูมิเนียมเนาะไม่เกินยี่สิบเซน กับดินทรายเห็นไหมครับ นี่ดินทรายแบบนี้ เราจะทำยังไงเราถึงจะเอาชีวิตรอดได้นะครับก็หลักๆเลยเนาะ นี่เลยหลักๆยังอ่าอย่างน้อยเรามีจุดยึดอยู่แล้วเบื้องต้นนะครับก็คือ ต้นไม้นะครับแล้วก็ lead line tarp นะครับ lead line tarp หรือ lead line flysheet นะครับตัวนี้นะครับมีเพื่อนหลายคนถามเลยตัวตัวตัวนี้นะครับ อ่ะตัวตัวนี้เงื่อนครูสิกอยู่แล้วอ่ะอันนี้เข้าใจกันส่วนตรงเนี้ย บางคนนะครับใช้เป็น อ่า แบบอัตโนมัตินะครับตัว ล็อกแล้วก็ลูดเนาะ แต่ซึ่งสำหรับของผมเนาะใช้เป็นเงื่อนนะครับที่ผูกแล้วลูดได้นะครับลูด ปรับความตึงความหย่อนได้ตัวตัวนี้เราจะผูกเป็นเงื่อนนะครับ ก็ ช่วยได้ นะครับ ใน อุปกรณ์ที่เราไม่ครบเท่าไหร่นะครับก็เนี่ยแล้วก็จะผูกเป็นเงื่อนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องเงื่อนอีกทีนึงนะครับ เนาะ นี่เลยสำหรับลมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าลมเข้าด้านไหนนะครับเข้าด้านไหนนะครับให้เราเพิ่มความแข็งแรงที่ด้านนั้นนะครับสำหรับผมนี่เลยเห็นไหมครับ ผมจะเลือก พอดีว่ามีต้นไม้ด้านหน้านะครับ ก็ ผูกกับต้นไม้ซะเลยนะครับแต่ถ้า แต่ถ้าจำเป็นที่จะ นี่นะครับผม ปักกับ กับที่แรกปักกับตรงนี้นะครับก็ถอนนะครับ เนาะ ไม่สามารถทนทานได้ถ้าจำเป็นที่จะต้องปัก จริงๆนะครับ ถ้าเราต้องปักสมอจริง ควรจะต้องมีสมอสำรองที่ไม่ใช่สิบแปดเซนอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่สมออลูมิเนียมนะครับต้องเป็นสมอทรายหรือไม่ก็เป็นสมอที่มีความยาวอย่างน้อยสามสิบเซนขึ้นไปนะครับเป็นสมอเหล็กก็ได้นะครับ เนาะอันนี้ก็คือเน้น ตัวที่ ลมเข้ามาปะทะนะครับก็คือลมมาทางไหนนะครับให้ สมอด้านนั้นเป็นตัวใหญ่ นะครับเป็นตัวยาวนะครับก็อย่างเงี้ยเราก็เช็คลมเนาะแล้วผมจะเช็คลมให้ดูเห็นไหมครับลมก็ก็จะพัดไปทาง ไปทางด้านหลังเนาะเราก็ ด้านหน้าที่รับแรงลม เนี่ยเราก็จะใช้สมอเนี่ยตัวยาวหรือไม่ก็ใช้เป็นยึดกับ ต้นไม้อย่างนี้นะครับต้นไม้นี่ผมก็ ผูกเป็นเงื่อนแบบปรับได้เหมือนกันนะครับแทนการใช้ตัว ตั้งเชือกนะครับเนาะ ก็ใช้เป็นเงื่อน ผูกลังนะครับ ที่ปรับได้ปรับความตึงได้แล้วก็จะไม่คลายตัวนะครับ อืมครับ เห็นไหมครับมันก็จะ ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบซึ่งคราวนี้เราก็จะอยู่รอดละใช่ไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้า ผมเอาให้ดูเห็นไหมครับ นี่คือสมอเราเตรียมจะจะถอนละใช่ไหมครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมสมอตัวสั้นเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นสมอยาวนะครับด้านด้านหน้าอันนี้ผมเอาให้ดูว่ามันมี มันมีโอกาสถอนขึ้นได้นะครับ ที่มันยังไม่ถอนเพราะว่าองศาของเชือกนี่นะครับ องศาของเชือกมันเอียงสี่สิบห้าองศามันเลยไม่สามารถ ยังไม่สามารถถอนได้แต่มันจะค่อยๆง้าง สมอบกเราไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสมอบกเรา จะ ไปในทิศทางเดียวกับเชือกแล้วมันก็จะจะจะถอนปกปกติมันมันมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะค่อยๆนะครับค่อยๆเอียงเอียงเอียงพอมันได้ระนาบนี้มันก็จะถอนขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สำหรับสมอสั้นเนาะที่ไม่สามารถสู้แรงลมได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ หลักฐานเห็นไหมครับมันก็จะหย่อนไปไปเรื่อยแต่แค่ยังไม่ถอนรอเวลา รอเวลาที่ลมพัดแล้วโยกเพื่อที่จะจะถอนนะครับอันนี้ สำคัญเลยเราจะช่วง แรกๆเราจะอยู่ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงแรกที่ลมมาปะทะจะอยู่ได้แต่ถ้านานกว่านั้นนะครับ สมอถอนสมอถอนแน่นอนครับให้เปลี่ยนตัวนี้หรือไม่นะครับให้ดูสถานการณ์ว่าเราอยู่ตรงตรงไหนสถานที่เป็นยังไงอย่างเช่นเห็นไหมครับอย่างนี้ผมมีขอนไม้มีแคร่ไม้จริงๆผมอาจจะผูกกับ ขอนไม้หรือหรือแคร่ไม้นี่นี่ไปเลยก็ได้นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเนาะนะครับ เดี๋ยว เบื้องต้นเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสมอนะครับเพราะว่าสมอเกมจะถอนแล้วอ่ะมีอีก เคล็ดลับหนึ่งนะครับอีกเทคนิคหนึ่งก็คือสมอสั้นนี่แหละแต่เราเรียกวิธีการ double สมอนะครับ ให้เราใช้สมอสั้นเหมือนเดิมนะครับแต่ ปักซ้อนกัน สองตัวเว้น ระยะห่างอย่างนี้ครับ สมอมันก็จะถอนยากขึ้นเนาะเพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งคอย double เนาะโอเคครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมี ใส่ตัวช่วย ลดแรงกระชากของเชือกนั่นคือใส่ตัวสปริงนะครับ อันนี้อันนี้ก็ก็ช่วยเรื่องสมอถอนได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมพูดถึงนะครับอันนี้คือตัวช่วยลดแรงกระชากของ เชือกเห็นไหมครับก็จะมีสปริงนะครับทำหน้าที่คอยยืดหยุ่นสปริงตัวมันจะช่วยอะไรนะครับ มันจะช่วยให้ ลดการกระชากของลมนะครับมันมันก็จะไม่กระชากมันก็จะยืดหยุ่นจนกว่ามันจะทนแรงยืดหยุ่นไม่ไม่ไม่ไหวสมอสมอถึงจะถูก ส่งแรงมาถึงนะครับ อันนี้ช่วยได้ครับ เห็นไหมที่ผมบอกนี่ สมอ วีเนียม สมออลูมิเนียมที่สายเปเราชอบพกกันเพราะว่ามันเบาเนาะแต่ว่า ก็ถ้าเกิดไว้สถานที่ลมแรงควรจะต้องมีอย่างน้อย สามสิบ เซนสมอเหล็กติดไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหานี้เนาะที่ผมบอกเรื่อง double สมอเนาะ ก็วิธีการก็คือเห็นไหมครับ ใส่ สมอของเราเข้าไปเลย นะครับ สมอตัวใหม่เข้าไป แทนที่นะครับ อ่า การปักสมออีกอย่างหนึ่งนะครับ เอียงอย่างน้อยเอียง นะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยน สมอละ นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนสมอละ เห็นไหม จะต้อง ไม่ใช่ปักอย่างนี้นะครับ ปัก ไม่ใช่ปักตรงอย่างนี้ บางคนเคยเห็นปักเอียงไปอย่างนี้ แล้วนี้นี่พร้อมพร้อมที่จะถอนนะครับ ต้องปักย้อนกันอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมครับ ต่อมา ตัวนี้นะครับ carabiner ก็ง่ายเลย ใช่ไหมครับ เกาะ ใช่ไหมครับ ปึ๊บ ถ่ายเชือกออกเนาะ แล้วก็ เปลี่ยนจากล็อกเชือกเป็น มาล็อกที่สมอแทนใช่ไหมครับ อ่า carabiner คล้องใช่ไหมครับ ปึ๊บ แรงก็ นะครับ เดี๋ยวผมขอตอกสมอลงไปก่อน อ่ะ หัวสมสมอเขาจะมีมาให้เขาจะมีไว้ทำไม มีไว้ดึงหนึ่งอย่าง มีไว้สอง มีไว้จิก นะครับ อีกหนึ่งอย่างเนาะ เห็นไหมครับ อัน อันนี้ก็ได้ละ คราวนี้ผมก็จะมาตั้งเชือกเนาะ ตั้งเชือกให้ ให้ ให้ตึง เรียบร้อยละ อือฮึ คราวนี้เห็นไหมครับ สปริงมันมันก็จะจะทำงานงี้เนาะ เห็นไหม รับแรง เห็นไหมครับ ยืดหยุ่นก่อนที่ ก่อนที่แรงจะส่งไปถึงสมอนะครับ เขาก็จะช่วยยืดหยุ่นให้เราก่อนเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ แข็งแรงถ้าไม่ไม่ใช่ลมพายุจริงจริงๆมาก็ไม่สามารถ ทำอะไรเราได้ละ ก็สบายครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการ ที่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ครับ ประมาณนี้ ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบแล้วขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ ขอบคุณครับ